สวัสดีครับลุงเนทนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาในค่ำคืนวันนี้นะครับผมนี่เลยครับ skin ปืนใหม่นะครับผมของ M1014 หรือว่า skin ใหม่ของลูกซองยาวนั่นเองนะครับผมนี่เลยครับตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2566 นั่นเองนะครับผมก็สำหรับ skin ปืนนี้นะครับผมเป็น skin ใหม่จากลูกซองยาวนั่นเองนะครับผมและสามารถอัพเลเวลได้ถึง8เลเวลด้วยกันนะครับผมและ วันนี้นะครับลุงเนสเตรียมเพชรมาแล้วด้วยนะครับผม 75,763 เพชรนะครับผมเตรียมมาเพื่อที่จะล่า skin ปืนลูกซอง ยาวนี้นั่นเองนะครับผมทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูกันนะครับผมก่อนที่จะไปดูลุงเนสสุ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมนี่กิจกรรมนี้นะครับทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าทำไม มันขึ้นว่ามีแล้วนะทุกคนก็ creator ได้ให้ลุงเนสมารีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่า มันเป็นแบบเช่านะครับผมลุงเนสก็ต้องมาหาสุ่มนะครับผมในกิจกรรมคืนวันนี้นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมลุงเนสจะสุ่มแบบ10หมุนนะทุกคนแล้วก็แถม1หมุนด้วยนะครับผมเป็นเท่ากับว่า11หมุนเนี่ยจะเสียเพชรนะครับผมหรือว่าจะใช้เพชรประมาณ150เพชรนะทุกคน ประมาณนี้นะครับผมโอเคมาทุกคนใครที่ยังไม่ได้ไลค์ฝากไลค์ด้วยนะครับไป ปึ๊บเข้าไปเลยนะครับ กล่องมา โทเค็นมา นั่นแหละ มาดูกันว่าจะออกยากออกง่ายไหมนะทุกคนก็มาดูกันนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบสุ่มในกิจกรรมนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมทุกคน ว่าเสียกันกี่เพชรใช้เพชรกันคนละเท่าไหร่นะครับผมถึงจะออกนะครับก็ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็นี่ตรงนี้มันมีให้แลกด้วยนะทุกคนแต่ว่ามันแลกไม่ได้ทุกคนเพราะว่าลุง <laughs> ของลุงเนสมันขึ้นว่ามีแล้วอะแต่มันเป็นแบบเช่านะแต่ไม่เป็นไรนะครับ ลุงเนสขอสุ่มโทเค็นเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมมาดู มาฮะ ปั๊บ150ครับ150ป้ามเข้าไปป้างเข้าไป มาไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันใช้โทเค็นในการแลกเท่าไหร่วะ มันใช้โทเค็นในการแลกเท่าไหร่อะทุกคนโอ้โหดูโทเค็นออกโคตรยากอะ ลุงเนสสุ่มไป22ครั้งโทเค็นออกมา12อันนะทุกคน โอเคนะครับก็ต่อกันเลยดีกว่านะครับ150ครั้งที่3นะครับผมมา ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ปาบเข้าไป ปาบเข้าไป 150ตอนนี้450แล้วนะครับลุงเนสสุ่มไป ประมาณ450โทเค็นออกยากนะทุกคน คิดดีๆนะครับใครที่งบไม่พอหรือว่างบไม่ถึงนะครับก็ แต่มันก็อยู่ที่ดวงด้วยแหละนะครับผมก็ตอนนี้นะครับตรงนี้เสียไปแล้วนะ450เพชรนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นครั้งที่4นะก็จะเสียอยู่ที่ประมาณ600เพชรนะทุกคน ดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับ มาดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บกดทิ้งเลยแล้วกันนี่เห็นไหมทุกคนดูโทเค็นออกดิออกอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอ่ะ5กับ10เนี่ยไม่ค่อยตกเลยนะครับผม ไปครับ750เพชรแล้วนะทุกคนตอนนี้ ไป750เพชรละ กดทิ้งเลย อุ้ย10โทเค็นมาว่ะ10โทเค็นมา เดี๋ยวนะแล้วมันใช้โทเค็นแรกเท่าไหร่วะ โอเคไม่เป็นไร สุ่มตั้งไว้ก่อนดีกว่าประมาณ100นะทุกคน ไปเลยดีกว่านะครับ เท่าไหร่แล้ว900เพชรนะทุกคน สุ่มไปนับไปเลยนะครับตอนนี้เสียไปแล้วนะครับ900เพชรนะทุกคน900เพชรปราบมาไปนะครับ โหดูโทเค็นออกเลย แล้วไม่มีให้ย่อยด้วยนะทุกคน สำคัญเลยคือไม่มีให้ย่อยด้วยนะมาแบบกาชา5เหรียญยังจะดีกว่าอีกนะครับผมเนี่ยเอากล่องเอาอะไรไปแลกได้เอาไปแลกย่อยได้ด้วย นะครับ ประมาณนี้ปุ๊บ ดู ใครที่จะสุ่มนะคิดดีๆนะครับ คิดดีๆนะ ตอนนี้ลุงเนสเสียไปแล้วนะ1,050เพชรนะทุกคน แล้วก็ไปอีก150เพชรก็คือ1,200เพชรแล้วนะทุกคนตอนนี้ นะครับ อ่ะได้มา56โทเค็น ไปครับ 1,350 เอ้ย1,350โทเค็นเอ้ย1,350เพชร นะครับหมื่นละ อุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่เอาวะ1,350เพชรไปครับ1,500ครับตอนนี้พี่ลุงเนสสุ่มไปแล้วนะ10ครั้งแล้วทุกคน150เพชร10ครั้งแล้วนะครับเสียไปแล้วนะครับผม1,500เพชรนะทุกคน สุ่มไปนับไปเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเนสด้วยนะครับผมนะลุงเนสอุตส่าห์มา ทำคลิปไปดูนะครับ ใครที่จะสุ่มดูก่อนนะครับ ดูก่อนนะฮะ ลุงเนสไม่รู้ว่าเอ้ยใครรู้บ้างว่ามันใช้โทเค็นแลก skin ปืนเนี่ยเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่สุ่มแล้วก็เสียกันไปคนละกี่เพชรก็คอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับมา ต่อกันเลยดีกว่านะครับ 1,650 เพชรครับทุกคน มาไหม มาไหม แต่ว่าไม่รู้แหละลุงเนสจะสะสมโทเค็นไว้ก่อนนะครับผม100โทเค็นนะ ดูดิว่าจะได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เรามี80โทเค็นนะครับ อย่าลืมไลค์กันเยอะๆนะทุกคนปั๊บ ปั๊บเข้าไป มาไหม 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 เนี่ยทุกคนเห็นไหม โทเค็นไม่ค่อยตกอ่ะ 1,650 เพชรนะทุกคนตอนนี้ ได้มา87โทเค็น นะครับไปครับ 1,800 เพชรทุกคน มาดูกัน นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เห็นปะตกแต่กล่อง เนี่ยโทเค็นน้อยมากอะที่จะออกมา5โอเคตอนนี้เรามี92โทเค็นนะครับ อีก1ครั้งนะครับ เราจะได้ครบหรือเปล่าวะอีก8โทเค็นนะทุกคนดูดิว่าลุงเนสจะได้หรือเปล่านะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมมานะครับ 1,950 ครับ 1,950 เพชรไป มาไหมดูสิ เหงื่อแทบแตก เฮ้ยมา ได้โทเค็นมา5อันเรียบร้อย8อันครบทุกคนเกินด้วยได้9นะ โอเคนะครับเอ้าพอดีเลยดีกว่า ประมาณนี้นะครับผมก็ลุงเนตขอเก็บโทเค็นนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อแลกนะครับเพราะว่า มันไม่รู้ว่าใช้โทเค็นเท่าไหร่ด้วยนะครับผมใครที่รู้ว่าแลกใช้โทเค็นแลกเท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้ลุงเนตแลกไม่ได้นะมันขึ้นว่ามีแล้วนะครับ พอดีว่า creator นะครับแจกลุงเนตมานั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ลุงเนตรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า skin นี้เป็นยังไงนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับ skin M1014 นี่เห็นปะ เสียงเปลี่ยนด้วยนะทุกคนนี่นะเสียงการยิงเปลี่ยนด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวลุงเนตพาไปดูนิดนึง นะครับในส่วนของค่าสถานะปืนนะครับผมทุกคนก็ ดูตรงไหนวะเลื่อนขั้นตรงนี้นะครับมารายละเอียดนะครับผมนี่ สำหรับเลเวล1นะครับจะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผมอัตราการยิงเนี่ยจะบวก1นะครับเจาะเกราะบวก1เหมือนกันแล้วก็จะลดความเร็วในการเคลื่อนที่ลงไป1นั่นเองนะครับผมและเลเวล2นะครับ จะอัพ จะให้หน้าตาเหมือนเดิมเลยโมเดลเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมจะ ลดเพิ่มเป็น1นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็ เลเวล3นะครับรูปแบบหรือว่าโมเดลของปืนเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เลเวล4เนี่ยก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์ปะทะหรือว่าเอฟเฟกต์ยิงนั่นเองนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะบวกอัตราการยิง2ด้วยนะครับผมเลเวล5นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์สังหารนะครับประมาณนี้เลยนะครับ มีอัตราการยิงแล้ว2นะครับลั่น2เวล4ลั่น2แล้วก็ เวล5เอฟเฟกต์สังหารนะครับผมเวล6โมเดลใหม่นะครับผมนี่ กำลังจะโตเต็มที่นะครับผมแล้วก็ เวล7นะครับมีท่าทางพิเศษนั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วนเลเวลสุดท้ายนะครับเลเวลสุดท้ายก็จะมีในส่วนของนี่ครับ การ kill นะครับ การฆ่าตัวสุดท้ายนะครับจะมีแมงป่องออกมาด้วยนะครับผมทุกคนนี่ ต้องเป็นตัวสุดท้ายนะ สมมติว่าเล่น 4-4 เนี่ยฝั่งตรงข้ามเหลือตัวสุดท้ายนะครับ แล้วเราเอา skin เนี่ย skin M1014 ยิงนะครับผมในนัดสุดท้ายแล้วก็ฆ่าปิดเข้าได้ในคนสุดท้ายอ่ะมันจะขึ้นเอฟเฟกต์นี้ออกมานะทุกคน ประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมลุงเนทขอเก็บโทเค็นไว้ก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวโทเค็น เท่าไหร่ยังไงแลกเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้ลุงเนทด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ ฝันดีทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะครับ เจอกันครับ